ควันปลวกแล้วก็เผามันเลย เป็นบาปนะ บางทีมดเหมือนกันมดขึ้นมัน บางคนเนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ย อย่างนี้เลย ตายหมดเลยฮะ แล้วมานั่งกรรมฐานมดขึ้นมากินตาเลย มดมากัดในผ้าในพรเลยเนาะ กัดข้างในนี่ยุ่งเลย เนาะ อันนี้เรื่องจริงเนี่ย เราก็แผ่เมตตาให้มัน เราก็บอกข้าเคยทำแก แกก็มาทำข้ามั่งเนาะ แล้วก็หายกันไปว่าอโหสิกรรมจึงต้องแผ่เมตตาอย่างนี้จำไว้ ไม่ใช่เรื่องเลวไหล อาตมานี่โดนตลอดเลย รับกรรมมาโชคถ้าใครสร้างความดีต้องเห็นกรรมแน่ๆถ้าใครสร้างความชั่วจะไม่เห็นกรรมจะต้องไปใช้ในเมืองนรกทั้งดอกทั้งต้นนะจำไว้ แล้วบางคนว่าเอ๊ะ สร้างความดีไม่ได้ดีมันมีกรรมบังเลิกเลย ว่าไม่ได้ดีใช่ไหม มันได้ดีมันแก้กรรมเนี่ยมันใช้กรรมเนี่ยหาว่าไม่ได้ไอ้นนก็โผล่ไอ้นี่ก็โผล่ไอ้นี่ก็โผล่ โผล่ให้ใช้ไปในหมดในชาตินี้เหมือนเราเป็นหนี้เขาสัก10 ล้าน10 เจ้า ไอ้นนก็โผล่นี่ก็โผล่ทวงทุกวันทวงทุกวัน ก็ใช้ไปวันละหน่อยวันหน่อยเดี๋ยวก็หมดนะ ถ้าไม่สร้างความดีเลยไม่มีโอกาสจะใช้ได้ ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้แน่นอน จะเอาอะไร บางคนเนี่ยเข้าใจผิดนะอาตมาก็เข้าใจผิดเหมือนกันเดี๋ยวนี้รู้แล้วรู้จริงแล้ว อาตมาถึงเขียนขึ้นมานะมีใครเขียนไหมรู้จริงหายากไอ้รู้มากหาง่าย นะ ใช่ไหม รู้จริงมีไหม รู้ยังไงถึงรู้จริง ตอบว่ายังไงรู้จริงต้องทำรู้จำต้องท่อง รู้แจ้งต้องคิดก่อน ถ้าไม่คิดก่อนจะรู้แจ้งถึงใจได้ไหม อย่าไปทำกรรมฐานไปสวรรค์นิพพาน เอาแค่นี้ก่อนยังทำไม่ได้ เอาแก้กรรมนี่ก่อน แก้ยังไงไหมใช้กรรมให้มันหมดไปซะ แล้วบางคนไปโดนลำบากเขาเลิกเลย เลิกเลยกรรมเนี่ยมันมีดอกนะ มีต้นทุนมีดอก นะเขามันบวกดอกเรื่อย แล้วเพราะนั้นโยมที่ให้สตางค์ใครไปหรือใครโกง ดูแลรัฐไม่ต้องตกใจไม่ต้องเสียใจได้คืนแน่ ได้คืน ถ้าเป็นของของเราอ่ะมันมาเองนะยกตัวอย่างเนี่ย ดร.กฤษที่อาตมาช่วยส่งเรียน เป็นลูกชาวสุรินทร์ ขอสตางค์แม่บอกว่าเนี่ยเป็นเพื่อนกันปีเดียวกัน ส่งกันเรียนเป็นด็อกเตอร์ถึง กรุงปารีสฝรั่งเศส แล้วกลับมามีเมียมีลูก3 คนที่ฝั่งธน เป็นหัวใจวายตาย เกิดเป็นลูกคนจีนที่ตอกจันใช่ไหม แล้วมันก็พากันมาที่นี่ แม่ก็เตี่ยพูดไทยไม่ชัด เย็บผ้าโหลผ้าดำ ไอ้กางเกงดำเสื้อดำสำหรับเกี่ยวข้าว ส่งตามจังหวัด แล้วก็รวย ได้เสียกันทั้งสองคนผัวเมียเนี่ย10 กว่าปี15 ปีไม่มีลูกไอ้ด็อกเตอร์กฤษไปเกิด แล้วไฟยังอยู่ จากดำเป็นขาว เหมือนอย่างเราเนี่ยบ้านอยู่เนี่ยบ้านทรงไทยเนี่ย แต่เราจะไปอยู่ในเทศบาล เทศบาลใหญ่เขาจะบัญญัติไว้อย่างทรงไทยนี่อยู่นี่ไม่ได้ ต้องไปทรงตึก แต่ไปทรงตึกก็รูปร่างก็เปลี่ยนไป แต่บ้านนั่นเป็นของเรา เดินหน้าเข้า มันมาเนี่ยอายุ11ก็2500 2512สร้างโบสถ์ มันมาให้100,000เลย ที่ให้ไป400ได้100,000เห็นไหม โยมจำไว้ไม่ต้องไปเสียใจใครอยากได้ลองเอาไป ยังได้คืนหมดนะ ได้คืนเนี่ยอย่างบางอาจารย์ เขาขุดทองกัน ไอ้คนนั้นยากจน มันเอาขนดินไปเรื่อยๆ แต่คนอื่นทำไมไม่เห็นทอง อาตมาก็ไปนั่งที่ไปบ่อ ก็ไม่โลภมากอยากได้แล้วเขาแล้วก็อยากจะไปดู ว่าได้ทองเพื่อเขาจะแบ่งให้เรามั่ง เนาะไม่เราไม่อยากได้ถ้าเขาแบ่งให้เอานะ เนาะ พอถูกต้องไหม ไอ้คนนั้นน่ะจนปลูกกระท่อมนิดเดียวเอาดินไปเรื่อยๆไอ้คนขุดมาจากกรุงเทพพระวัดปากน้ำปฏิเจริญลูกศิษย์พระสดเป็นคนนั่งดูทางในนี่ทองทองทองเย็บเย็บเย็บ อาตมาก็ดู พระองค์นี้ บอกทอง ทองจริงๆแต่คนนั้นไม่เห็นเพราะไม่ใช่ของเขาจำไว้ ถ้าไม่ใช่ของเราจะไปเอาเดี๋ยวของเราเขามาให้เอง ของเราก็เอามาเองมาเองมาเอง อยากได้สมเด็จเวลาครั้งไหม ถ้าเป็นของเราเดี๋ยวก็มาให้ แล้วบางคนไม่รู้เนี่ยบางทีมา4 คน เอาเราก็ให้คนนี้ แล้ว3 คนนี้ก็ซุบซิบซุบซิบถ้าจะชอบอย่าคนนี้ถึงให้คนนี้ เราคงไม่ชอบเราถึงไม่ให้ คนละเรื่องกันเลยนะเนี่ย เราถึงไม่อยากให้แรงของใคร ต้องมากระซิบให้เพราะมันเป็นของเขา เราร้อนอกร้อนใจอยากจะให้เขาจะตายไป นึกใจแล้วไม่ดี ถ้าเวลาจะเอาของใครนอนไม่หลับกินไม่ได้ถ้าเวลาจะให้เขาเนี่ยโอ้สบายใจมาก นิสัยไม่ดีเลยเนาะ แต่เราไม่ว่าอะไรกัน เนี่ยขอฝากญาติโยมไว้เรื่องเป็นอย่างก็คนเราเนี่ยเดี๋ยวนี้เห็นกับตัวมาก ถ้านั่งเจริญกรรมฐานได้จริงๆเนี่ย จะรู้สึก3 ข้อนี่ สรุปให้สั้น อย่าไปว่าญาณที่6ได้นั่นญาณที่5เนี่ยมีหนังสือญาณแล้วก็มีเยอะแยะไป แต่ไม่เกิดประโยชน์ อาตมายังไม่อยากสักญาณ ถ้าอยากได้ญาณต้องไปหาหลวงพ่อคูณ คูณบอกญาณเหมือนมึงอ่ะ มึงก็เหมือนกูไม่ผิดกันหรอก ท่านพูดตลกดีนะแล้วพูดโกงๆดีด้วย มันเป็นอย่างนี้แล้วนั้นจะได้ประโยชน์อะไรไม่ได้อะไรเลยนะจะบอกให้ เราเลิกเหตุการณ์ของชีวิต เราเลิกได้แสดงว่าเราทำกรรมอะไรวะจะรู้หมายความอย่างนี้ ไม่ใช่รู้เลิกชาติว่าฉันเป็นผัวแกเป็นเมียข้าไม่ใช่อย่างนั้นนะ พระบางองค์เป็นอย่างนั้นไปได้เพียรเพียร เพียร ว่านั่งลงไปก็นึกชอบโยมจุลัยรัตน์ โอ้โยมนะมาชาติก่อนนะ เคยเป็นโยมหัวถากอาตมานะเคยส่งเสียกันมานะแล้วโยมจุลัยรัตน์ก็เกิดชอบอาตมาด้วยก็จริงแล้วเจ้าข้า ฉันก็นั่งกลงกับท่านเลย พี่โถเอ้ย อนิจจังทุกขังอนัตตาเนาะ อะไรกัน ไม่ใช่ระลึกอย่างนี้ ระลึกเหตุการณ์ของชีวิตในเรื่องที่เราทำดีที่ทำชั่วไว้เท่านั้น นี่อธิบายให้เข้าใจ สอง ต้องการให้เรารู้กฎแห่งกรรมจากการกระทำของตนเอง อย่าให้กระทำใหม่เลยใช้กรรมเก่าแต่กรรมใหม่จะไม่สร้างต่อไป เหมือนเราไปขยืมเงินเข้ามาจะไม่ขอยืมอีก เราก็จะทำของเราเองต่อไปด้วยพึ่งตัวเองอย่างนี้ นี่กรรมฐานชัดเจน จะทำอะไรเนี่ยจะไม่มีเรื่องกับใครจะไม่ทะเลาะกับใครจุลัยรัตน์ ไปไหนก็แผ่เมตตา ไปเมืองฝรั่งไปเมืองยุโรปไปอะไรฝรั่งจะต้อนรับขับสู้ เราจะค้าขายได้ทัวร์อะไรต่ออะไรมันจะสะดวกขึ้น แต่มันไม่สะดวกมันขัดข้องเราก็แผ่เมตตา ถ้าขัดข้องมากรับรองตอนนั้นต้องได้เงินมากจะไหม ขัดข้องเหลือเกินจะทำอะไรมันไม่สะดวกเลยจะขัดข้อง แล้วเราก็แผ่เมตตา ทนทุกข์กับทรมานและสู้ต่อไป ความขัดข้องกลับกลายเป็นสะดวกสบายกลับเป็นการได้เงินมากตอนหลัง เอาไม่เลยบางทีไปไหนสะดวกเลยเนี่ยไปเข้าทำเขาเลยนะ หลงกลเขาเลยใช่ไหม แหมโอ้สาธุได้เงินอะไรบัญชีเงินเยอะเลยเปล่าไม่ได้เลยพวกไม่ให้เลยเห็นไหมเนี่ย พวกไม่ให้เลย มันสะดวกมากไปจำไว้นะ ถ้ามันขัดข้องมากต้องได้เงินแน่จำไหม ขัดข้องอันนี้ก็ขัดข้องทัวร์นี่ก็ขัดข้องอันนู้นก็ขัดข้อง ทำต่อไป ไอ้ขัดข้องเนี่ยเดี๋ยวได้เงินที่หลังมารวมกันที่เดียว จำไว้เลยนะ เนี่ยสะดวกไหมโอ้ไปนี่สะดวกเหลือเกินโอ้โหขายได้เป็นล้านแล้วก็ทัวร์ได้เป็นล้านโอ้โหเยอะแยะ สาธุสาธุไม่ได้ตังค์เลย มันไม่ให้เลย มันง่ายไป ทำอะไรให้ยากมันขัดข้องยากเดี๋ยวต้องได้เงินแน่นอน อันนี้จำไว้เลย ไม่ใช่ไปนั่งไปสวนนิพพานอย่าไปสนใจเรื่องนั้น สนใจเรื่องอดทนดีกว่า อดทนเป็นสมบัตินักต่อสู้แน่นอน ความรู้เป็นสมบัติของนักปราชญ์ ความสามารถเป็นสมบัติทางนักประกอบกิจความมีระเบียบทุกชนิดเป็นสมบัติของผู้ดีผู้ดีต้องมีระเบียบต้องเรียบร้อย ถึงจะเป็นผู้ดีได้ต้องอดทนนะ คนที่มันจนขึ้นมาเอาเหนือใต้มันอดทนไม่ได้ มันไม่มีความอดทนหนาวก็ทนไม่ได้ร้อนก็ทนไม่ได้ คนที่ดีมีปัญญา ไม่ใช่ง่ายเลยจุลัยรัตน์ต้องยาก ไม่ต้องอะไรจุลัยรัตน์กับสมนึก ที่เราทำงานมายากหรือง่าย ยากที่สุด ตั้งแต่เล็กไปหาใหญ่ ต้องอดทนน้ำตาที่จะตกในหลายครั้ง แล้วก็เสียเงินไปเยอะแยะ แล้วบางทีเนี่ยสะดวกไหลลื่นไปเลยแล้วก็ไม่ได้เงินเลยจำไว้นะแม้นี่ก็ขัดไอ้นี่ขัดข้อง อย่าคาเรา อย่าคามาอย่าข้องเราเป็นพี่น้องกันอย่าคา ให้สำเร็จตามปรารถนาคืออย่าคา คืออุปสรรค แล้วเราจะได้เงิน ในเรื่องเล็กเรื่องบางทีเนี่ย ทวงยาก เขาทำไมไม่ให้เงินเรา ถึงเวลาเขามาให้เอง แม้เนี่ยเอามาพรุ่งนี้ได้ปะหรือนู้อย่าไปเชื่อมันหน่อยเลย มันไหลไปง่ายมันก็จะยาก นี่เป็นกฎแห่งกรรมจากการกระทำกรรมฐานทั้งหมด ขอให้ทำให้พองหนอให้ยุบหนอให้มันได้ หายใจเข้า ยาวๆให้ยาวด้วย หายใจหนักเข้าคล่องหมด พอคล่องปั๊บทำอะไร รวดเร็วทันใจ ว่องไว เรียบร้อยทุกอย่าง งานก็เสร็จทันเวลาอาตมาถึงได้พูดเสียเพื่อได้ นะ ช้าเพื่อไว ช้าเนี่ยเพื่อต้องการไวไวแล้วมันคล่อง ต้องการช้าไปก่อน ช้าไปก่อนอันนี้ก็สำคัญมาก วันนี้ก็ เวลาจำกัดนี่เราก็ต้องพูดมั่งไม่พูดก็จะไม่รู้เรื่อง นะ มาพูดให้เข้าใจ จะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร บางคนเนี่ย ร่างกายเราก็ไปตามวัยคือความเสื่อมโทรมของเราทุกวัน ทำจิตให้มันเข้มแข็งไว้ จิตเข้มแข็งร่างกายเนี่ยมันก็แก่ อย่าไปคิดมันเลย สาวก็ไม่จริงหนุ่มก็ไม่จริง โยมสุจินตนามันหลอกลวงกันชั่วคราว หลอกลวงชั่วคราว ไม่มีอะไรที่ดีขึ้น จำไว้พอนี้อีกอย่างหนึ่ง สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มันต้องหมดไปตามสภาพแต่จิตเข้มแข็ง อมตะไม่ตาย ทำที่จิตนี้ ร่างกายก็จะแข็งตามไปด้วย แต่บางครั้งเนี่ยจิตมันไปได้แต่ร่างกายมันไปไม่ไหว นะเราแก่มากแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้ มันเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของเขาเอง ตามสังขารร่างกายอย่าไปฝืนมันไม่ได้ แต่จิตนี่ทำให้เข้มแข็ง ทำให้อดทน เวลาจะตายจากโลกไปจิตมันไปก่อนสังขารมันก็ทบถมดินไป แล้วก็สังขารทั้งหลายเนี่ยก็ละลายไปตามสภาพธาตุน้ำดินน้ำไฟลม นะเข้าเหลือแต่ธาตุดิน คือกระดูกสังขารทั้งหลายไม่มีเหลือแล้วเกิดเป็นขี้เถ้า ก็มีเท่านี้เองอะไรจะดีเอง อะไรสู้น้ำใจไม่ได้หรอกนะ จะสวยสดงดงามประการใดก็ตามสู้น้ำใจไม่ได้ น้ำใจแปลว่าอัธยาศัย เอื้ออาทรไม่ร้อนในอุรามีอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถ้าคนไหนเข้าถึงกรรมฐานคนนั้นจะมีเมตตา จะมีกรุณาอุเบกขา พร้อมด้วยพรหมวิหารธรรมที่เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพบูชา ชัดเจนตรงนี้ จะไม่มีอคติกับใครเลย ทำอะไรก็ไม่มีอคติจะปลอดภัยไปไหนก็สะดวกสบายทุกอย่าง เทวดาอารักขา แน่นอน วันนี้เราต้องพูดบ้าง เดี๋ยวจะ2 วันจะออกกันแล้วเดี๋ยว ไม่รู้อะไรจะได้ เลยมาเดี๋ยวจะไม่ต้องกระซิบกันนะว่าได้ญาณอะไรนะ มาไปแค่ไหนแล้ว บางคนมาจะมาต่อยานที่เรา แม่ชีมาจากไหนมั้งฉันหน้ายานที่6มาหลาย วัดเลย ฉันอยากจะมาต่อยานวัดนี้วัดนี้มีญาณอะไรบ้าง โอ้โหถามซะจนเลย ไม่มีญาณอะไรแล้วข้าแม่ชี อ๋อเล่าไปแล้วสิ เล่าไปแล้วนี่แหมหนังจะฉายซ้ำ พอด่ายายชีบ้าหน่อยหน้าแดงเลย ยืนชี้หน้าเลยเห็นไหม แหมลองเขาหน่อยก็โดดเลยเนี่ยยานที่หก เอาระลึกเหตุการณ์ของกรรมจากที่เราทำจะไม่ทำอีกนะ อย่าไปทำอีกเลย ไปทำเอากรรมเนี่ยไปสร้างให้ลูกเราทำไมแล้ว นะถึงเราจะตายจากโลกไปแล้วเอาความดีไว้ในโลกมนุษย์แต่ให้ลูกไว้อย่าให้เขาเดือดร้อน แล้วเราก็เดินทางไปสู่สัมปรายภพ ปรารภแห่งการกระทำของเราเองไม่ใช่คนอื่นทำให้ ดีชั่วประการใดขอบอกญาติโยมทุกคน ไม่มีคนอื่นทำให้เราเลยนะ เราทำตัวเองกันทั้งนั้น เราทำตัวเองนะอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นโลกมนุษย์นี้ไม่มีใครทำให้เราไม่ทำใครจะทำ ท่องไว้เลยเราไม่ทำใครจะทำจุลัยรัตน์ ท่องไว้เลย และเราไม่ทำใครจะทำจะให้ลูกจ้างทำนะจะไว้ใจทางจะวางใจคนจะจนใจเองนะจำไว้เลย อย่าพลาดอย่ารับประมาทอย่าประมาท แต่เสียการเวลาในชีวิต เพราะคนเราสี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลางก็จริงนะแต่อย่าให้มันพลาดหลายหนนะ แล้วก็ดูคนเนี่ยต้องดูคนเนี่ย ไว้หลายๆอย่าง หลายๆชนิด เป็นที่สังเกต ที่เราพูดไว้เสมอมา ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็พูดให้เราฟัง ระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนดูเดี๋ยวเดียวไม่ได้หรอก ถ้าเราได้กรรมฐานปัจจุบันนะดูเดี๋ยวนี้เห็นรู้ดูเดี๋ยวนี้เห็นหนอคนนี้ไว้ใจไม่ได้ ออกมาอย่างนี้ใช่ชัดเจน ถ้าเราไม่มีกรรมฐานในใจเลยต้องใช้เวลานาน ต้องดูนานๆเดี๋ยวมันก็โผล่มาให้เราเห็น เดี๋ยวมันก็โกหกเดี๋ยวขึ้นห้วยลงเขา นะ ขึ้นห้วยลงเขานี่แสบเลยใช่ไหม มันทำเราแสบเลย โอ้ขอฝากไว้ เนี่ยเลี้ยงคนมามากเนี่ยจุลัยรัตน์เลย เราจะอ่านออกได้ไวมาก เนี่ยมันเป็นนิสัยอย่างเงี้ยมันทำอย่างเงี้ยมันทำอย่างนี้ ต่อหน้ามาพลับแล้วหลังตะโกตัวหน้าสโมแล้วต่างทมเชง พวกเนี้ยมันหวังดีกับเราไหม เห็นโกงจากเป็นดอกบัวเลยเห็นความชั่วเป็นความดีของมัน มันไม่เห็นความดีของเราที่เราเลี้ยงมันมา เลี้ยงมันมา อะไรหนอจะกตัญญูเท่าสุนัขไม่มี ไม่กัดเจ้าของแน่ ตีทั้งตายมันก็ไม่กัด แต่อย่าให้มันเป็นบ้า แต่คนนี่อย่าไปตีมันนะ ตัดเลยนะจะบอกให้นะ นี่แหละอย่าไว้ใจทางระวังคนเราจะจนใจเองจะเสียการเวลาไม่ใช่น้อย ไว้ใจใครไม่ได้หรอก โบราณเขาว่าไว้ ไว้ใจลูกไว้ใจ ลูกตาบอดหนึ่งข้าง ไว้ใจลูกจ้างตาบอดหมดสองข้างเลย ไม่ได้ ต้องดู หาเหตุผลเนี่ยกรรมฐานเนี่ยเข้าในหลักที่ต้องแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง ไม่ใช่ว่ามานั่งจะไปสู่นิพพาน ไม่ใช่แน่ เพราะนั้นก็เวลานี่จำกัดวันนี้พูดให้ฟังมั่ง ไม่พูดก็จะไม่รู้เรื่อง เนาะ แต่เราก็ไม่อยากพูดหรอกมันจะเสียอารมณ์เหมือนกันนะ ก็ต้องพูดบ้าง พูดให้ฟัง ตำรากรรมฐานเป็นตำราหมอดู ดูคน เดี๋ยวนี้รู้เดี๋ยวนี้เลย ถ้าเรามีสมาธิดีนะ จะดูรู้เดี๋ยวนี้ว่านิสัยเป็นไงคือเห็นหนอเนี่ย เห็นด้วยปัญญา ถ้าคนเนี้ยพูดจาปากหวานนี่เกิน เราก็เชื่อไม่ได้เห็นหนอเข้าไปอ๋อก้นเปรี้ยวเหมือนมะม่วงเนี่ยนะมัน ไม่แก่ แล้วมัน ไปแก่โดยไปเร่งให้มันสุก มันจะหวานก้นมันจะเปรี้ยว มันจะเลี้ยวรสคดเคี้ยวกับเรา เนี่ยชัดเจนเนี่ยอย่างอื่นก็ไม่ชัด กรรมฐานเนี่ยดูคนธุรกิจดีมาก เอาแค่นี้ก่อน เราเนี่ยแค่นี้ยังไม่ได้เลยจะเอื้อมไปเอาชั้นโน้นได้ยังไงฮะ แล้วก็ดูสามีโกหกแล้วเปล่า รับรองอะถ้าเราทำกรรมฐานสามีโกหกเราไม่ได้หรอก เราก็คิดหนอเห็นหนอ สามีโกหกหรือเปล่านึกในใจ โกหกจับได้ก็นิ่งจ้ะ นิ่งยังไงต้องมีคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหลวงพ่อนิ่งหลวงพ่อทน หลวงพ่อทนหลวงพ่อนิ่ง ไปไหนตาดูหูฟังปากนิ่งตีรีบวิ่งมือทำด้วยความดีจะได้มีปัญญาจะได้แก้ไขปัญหาเอาตรงนี้ สามีโกหกมากโอ้ยก็เจ้าข้าทำโง่เลย ถ้าสามีโกหกแล้วก็หลอกลวงละโง่ซะเลย โง่บ่เป็นบ่เป็นใหญ่เนาะ ถ้าโง่ไม่เป็นเป็นใหญ่ไม่ได้เนาะ ถูกไหมฮะ อย่าไปอวดรู้อวดดีไม่ได้สามีรู้มากเราทำเป็นโง่ ทำเป็นโง่นี่สมมุตินะ ทำเป็นโง่เลยทำไม่รู้สิกระทั่งที่รู้ ถ้าเราไปอวดรู้อวดดีเขาเดี๋ยวทะเลาะกัน หาว่าไปรู้เรื่องของเขา เราต้อง เก็บให้ลึกๆ หนามยอกต้องเอาหนามบ่งเนาะ แล้วต้องเก็บส่วนลึกเอาไว้ ปัญญาซ่อนปัญญาเข้าไว้ เธอไม่ต้องมากลัวหกดิฉันนะคะ นึกไว้ในใจนะ ฉันรู้หมดแล้ว ฉันรู้หมดแล้วอย่าโกหกเลยนะเดี๋ยวเขาจะกลัวเราเลย นะเขาก็จะยกมือไหว้ ขอบพระคุณมาก คุณหนู แม่คุณแม่คะขอบคุณมาก สำคัญไปอวดรู้เขาไอ้นี่ ไอ้นี่ อะไร แม่บ้านไปอวดดีกับพ่อบ้านได้ ต้องไม่อวด นะสม จุลรัตน์ สมนึกมาเปล่า ไม่มาจะได้พูดยังไง นึกว่ามาในการเดี๋ยวจะไป ทำโง่มั่ง ทำไม่รู้ไม่ชี้ ทำไม่รู้ไม่ชี้เนี่ย สร้างความดีได้ง่าย อวดรู้อวดดีเนี่ยสร้างความดียาก สร้างความดียากมาก เรารู้แหละเขาเป็นอย่างนั้น ถ้าเห็นเขาจะพลาดท่าเสียทีด้วยประมาทจะได้เตือน ต้องการเอาไว้เตือนเขา เขาจะได้รู้ว่าอ๋อแม่บ้านเราก็รู้เหรอเนี่ย เราจะพลาดท่าเสียทีกับเขาแล้ว จะเสียเงิน เราก็เตือนพูดเพราะๆพูดเปรียบเปรียบเพยไม่ละเลย พูดด้วยความดีเอาดีแก้กลับลายเขาดีเขาร้ายมาอย่าร้ายตอบ เขาไม่ดีเอามาจงเอาความดีไปแก้ไขคนตระหนี่ให้ของที่ต้องใจคนพูดเลวไหลเอาความจริงใจไปสนทนา ต้องยอมเราแน่นอนเพราะฉะนั้นโง่ไว้ สุจินตนา โง่บอกเป็นบอกเป็นใหญ่ โง่บอกเป็นบอกเป็นใหญ่จำไว้ โง่ดีที่สุด แต่ไม่ใช่โง่แกมหญิง ไอ้คนที่ฉลาด มันฉลาดเดือดร้อน เราโง่ไม่มีใครเดือดร้อนไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เก็บไว้ในภายในแล้วจะได้ไว้แก้ไขต่อไปเนี่ยตรงนี้สำคัญมากนี่คือกรรมฐาน ตอนนี้ไปก็โอ้โห 6 โมงที่แล้วเนี่ย นี่พูดจะพูดแค่2 นาทีนะเนี่ย พูดมากแล้วไม่เบรก ไม่เบรกบ้างนี่เลยเราก็เพลินเลย เดี๋ยวก็พูด7 โมงเลย เลย7 โมงก็ชอบเลยไม่ต้องเดินไม่ต้องนั่ง สบายมาก เนาะ ทำอะไรให้ลำบากไว้ ทำให้ยากไว้ ถึงตอนสบาย เนี่ยสบายเนี่ยได้มาจากลำบาก ความสุขได้มาจากความทุกข์ ทำมาแล้วเมื่อคืนเล่าแล้ว เกเรเกเสียที่สุด ทำ ตัวอย่างไปสอนลูกอยู่โรงเรียนให้มันได้8 โรงเรียน นะ แล้วก็ตำราลาครูออกไม่ได้แย่ตูดครู เนี่ยขนาดนี้แล้วมีขนาดไหน เราก็หาเวลาออกนี่จะแม้เราจะออกจากโรงเรียนไม่ให้ลา อยู่มัธยม4นะ ครูผู้หญิงสาวด้วย นั่งเขียนเก้าอี้ แล้วก็ไม่ดูด้วยครูนี่โง่ นั่งกรงร่องพอดี เขาไม่นั่งกรงร่องกันเลยนะ รู้ไหมอย่าไปนั่งกรงร่อง แล้วครูคนเนี้ยชอบบ้วนน้ำลาย ชอบบ้วนน้ำลาย เรานึกว่าตอนแกจะบ้วนเราต้องไม่แย่ เราต้องมองก่อนว่าแกจะบ้วนน้ำลายไหม เดี๋ยวพาจะไปนั่นพอดีจะบ้วนลงหัวเราสิ ครูคนนี้เป็นโรคปอด ตายเปล่าเนี่ยแต่ก็ขากเรื่อยขากแล้วบ้วน ตรงข้างโต๊ะไป โต๊ะเขียนหนังสือ แกเป็นโรคอันนี้เสลดขึ้นมาสอนมากๆเขาแกก็ขากแล้วไม่มีกระโถนมาด้วย เราก็แยงตรงนั้นเลย พอแยงไปนะปั๊บ แกก็มองไป ออกได้เลยนี่ตำรา ลาไม่ให้ออกต้องออกด้วยวิธีนี้จำไหม เก่งไหม เก่งทุกด้านเลยเนาะ จะได้มาสอนเขา เนี่ยเล่าให้ฟังไปอย่างนี้ ถ้าจะต้องนั่งให้2 ชั่วโมงก็ไม่ไหว เอา30 นาที เนาะ นี่ตั้งใจเลยนะเนี่ยว่าจะให้เดิน2 ชั่วโมงนั่ง2 ชั่วโมง แล้วไปทานข้าว11 โมง เนาะ นะ ไม่ใช่แล้วเอาตั้ง30แล้วก็ นั่ง30 1 ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวตอนหลังจะบรรยายนิดหน่อย ให้ฟังเอาตอนนี้ก่อน นี่ จิตเรานี่มีหลายประเภท บางครั้งก็ จิตมันพุ่งพล่าน จิตฟุ้งพล่าน บางครั้งก็จิตเพ้อฝัน ไปถึงเรื่องของต่างๆที่เรา ที่ตั้งใจอยากได้ มันก็ ฟุ้งพล่านไปตามสภาพของจิต แต่จิตที่จะนิ่งและก็จะมี สมาธิเนี่ยน้อยมาก แต่สมาธิของเราที่เราตั้งใจจะปฏิบัตินี้เนี่ย มันก็ได้รับผล แต่เราจะรู้สึกนึกคิดว่า ในสมาธิที่จิตจะได้เนี่ย แสนจะยากที่จะให้จิตอยู่ที่ แต่เป็นสมาธิตลอดไปแสนจะยากที่อาตมากล่าวไว้เสมอว่า เราจะใช้เวลาเนี่ย จะมีสติสัก5 นาทีเนี่ย ก็แสนจะยากมาก เพราะยากอย่างไรหรือ ยากตอนที่จิตมันอยู่ที่ไม่ได้มันก็ฟุ้งซ่าน ที่เราคิดมาต้องหลายวัน เราฝังใจอยากได้อะไร เป็นการใฝ่ฝัน เพ้อฝัน มาตั้งแต่เป็นเด็ก หรือมาตอนเป็นหนุ่มเป็นสาว มันเพ้อฝัน แต่คำว่าเพ้อฝันนั้นมันยังอยู่ในจิตครบ ทุกดวง แล้วพอเราจะมานั่งสมาธิ มาตั้งจิตให้มันอยู่ที่ มันก็เพ้อฝันเก่า มาให้เราปรากฏขึ้นในขณะนี้ ปรากฏอะไรรู้ไหม ให้เราปรากฏว่า มันโผล่ขึ้นมา ขณะเดินจงกรม ถ้าหากว่าเรามีสมาธิมาได้ มันจะโผล่มาเลย ในการเพ้อฝันและการที่เราคิดตั้งแต่ครั้งอดีต มันจะโผล่ให้เรา ขณะ บางครั้งจะเป็นการเดินจงกรม บางครั้งกำลังจะดำเนิน นั่งสมาธิ มันก็โผล่มา ขณะนั่ง เราก็ตั้งสติไว้มั่นหายใจเข้ายาวๆหน่อย ท้องมันจะพองออกไปหายใจเข้า ยาวๆหายใจออกให้ยาว แล้วมันจะพองหนอยุบหนอให้มันคล่องตรงนี้ให้ได้ เอาตรงนี้ พอทำพองหนอยุบหนอ จิตมันก็พองหนอยุบหนอ แต่จิตหนึ่งเนี่ย มันจะ ฟื้นคืนขึ้นมา ที่มันลืมไปแล้วครั้งอดีตมันจะโผล่ ทำไมให้เราคิดถึงเรื่องโน้นเรื่องนี้อิปาถะ ถ้าเราทำงานเพลินๆนะ เช่นเราทำครัวหรือทำอะไรให้เพลินๆที่เราชอบ ไอ้พันนี้มันจะไม่โผล่ มันก็ไม่โผล่ออกมาคิด ถ้าเราไปสำรวมจิตเข้าสำรวมกาย สำรวมวาจาสำรวมจิตให้มันอยู่ที่ พอมีสติบ้างพอมีสมาธิบ้างไอ้พนั้นโผล่เลย โผล่เมื่อครั้งนั้น มาครั้งที่บ้านมีเรื่อง ครั้งที่เราไปที่โน่นครั้งที่เรามาที่นี่ โผล่ทันทีกระทั่งที่จิตกำลังพองหนอ ยุบหนอ พองหนอยุบหนอแต่จิตมันก็คิด ปลาลบเรื่องนั้นปลาลบอย่างนี้ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดคิดว่าเอ๊ะทำไม่ได้ผล มันได้ผลนะ ได้ผลที่มันโผล่มาเนี่ยเราจะได้กำหนด คิดหนอ ตรงนี้ คิดหนอเรื่องปลาลบนี้ คิดนะเข้านะเข้า ไอ้สติเรามันครบ สมาธิครบวงจร ความคิดนี่จะปรากฏชัด ว่าที่เป็นครั้งอดีตมาแล้วนั้น ไม่ควรจะคิด แต่คำว่าไม่ควรจะคิด มันเกิดเองนะ มันไม่ใช่ว่าเราคิดมา เราจะไปคิดมันได้ บางทีฟังวิทยากรท่านบอกว่าอย่าคิดเรื่องเก่านะ มันจะเรื่องใหม่ ปัจจุบัน ก็ถูกแต่โดยวิธีปฏิบัติแล้วเนี่ย ไม่คิดไม่ได้หรอก มันจะต้องคิดตลอดเลย